รายงานให้ฟังตลอดเนอะถึงสถานการณ์ของคุณวารุณีนะคะว่าไม่น่าจะเป็นผลดีต่อการเ, เรียกร้องลักษณะแบบนี้เนอะเพราะคุณวารุณีเนี่ยหนักตอนนี้น่าจะสักประมาณสามสิบห้ากิโลอะไรประมาณนี้โอ้มันคือมันมันวิกฤตมากเลยอะแล้วก็ ที่มีความคืบหน้าออกมานะคะวันนี้ก็มีแถลงการณ์ ของทางศูนย์ทนายความเนี่ยแหละเรามาดูกันนิดนึง เมื่อประมาณหกชั่วโมงที่ผ่านมานะคะคำชี้แจงกรณีที่ทนายความเนี่ยไปเยี่ยมคุณน้ำวารุณีนะที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ทนายความได้เข้าเยี่ยมนะคะแล้วก็ได้รายงานออกมาว่า เป็นการอดอาหารนะเป็นวันที่สิบเอ็ดละ จากการพูดคุยเนี่ยมีอาการหายใจถี่หอบปวดท้องแล้วก็ปวดตามร่างกายเพลียมากเธอได้รับการตรวจน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้น นะคะแล้วก็มีค่าน้ำตาลอยู่ที่ห้าสิบสี่มิลลิกรัมเดซิลิตร เป็นระดับน้ำตาลของคนปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยนะแต่ว่าคุณน้ำเนี่ยเหลือเพียงแค่ห้าสิบสี่ วารุณีเนี่ยยอมจิบ เกลือแร่นะคะเพียงเล็กน้อยเพื่อ รักษาชีวิตของตัวเองต่อไปยังคงปฏิเสธการดื่มน้ำแล้วก็ การทานอาหารและให้น้ำเกลือทางด้านเส้นเลือด แล้วก็ยังคงไม่ขับถ่าย แล้วก็มีการตอบสนองได้ช้าลง วารุณีนะคะได้เนี่ยได้รับยานอนหลับส่วนยาปรับฮอร์โมนรักษาโรค ก็อยู่ในระหว่างการจัดสั่งของของโรงพยาบาล โดยเธอเนี่ยได้มีการแจ้งว่าเป็นห่วงในเรื่องของไตวายแล้วก็เรื่องของการหายใจด้วย ความประสงค์นะคะวารุณีเนี่ยไม่ประสงค์ที่จะได้รับการรักษาใดๆจากทัณฑสถาน โรงพยาบาลราชทัณฑ์โดยระหว่างการพูดคุยเนี่ย วารุณีได้เขียนบันทึกไว้ในสมุดว่า ข้าพเจ้านางสาววารุณีวีรศักดิ์ต้องการตรวจแล้วก็รักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ตามที่ข้าพเจ้าประสงค์พร้อมทั้งจดเบอร์โทรศัพท์ทนายความแล้วก็น้องสาวไว้ติดต่อในกรณีที่ฉุกเฉิน เมื่อถามถึงข้อความที่เธออยากจะสื่อสารเธอได้แจ้งว่าหลายคนอาจจะมองว่าไม่คุ้มกับสิ่งที่เธอกำลังจะทำอยู่หากจบแบบไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเราเชื่อว่า หากเป็นเช่นนั้นเนี่ยจะมีคนพูดถึงเราอยู่อีกไม่ว่าจะเป็นห้าปีหรือสิบปี วารุณียังคงยืนยันที่จะอดน้ำและก็อาหารต่อไปจนกว่าจะได้รับสิทธิในการประกันตัวก็คือมี่ก็ได้เห็นเหมือนกันนะนะว่า ทางน้องสาวเขาได้มาโพสต์นะว่าหลายๆคนก็เตือนไงว่าเออทำแบบนี้มันไม่คุ้มหรอกอย่าทำเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณวารุณีก็ก็แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนเลยว่าเออไม่เป็นไรถ้าเขาจะต้องออกมาในลักษณะของการคลุมผ้าออกมาก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าชื่อเขาก็จะบันทึกเอาไว้ในตำนานมีคนเนี่ยจำได้ว่าอ๋อวารุณีที่อดอาหารที่อยู่ในเรือนจำใช่ไหมก็คือเราก็มองไงว่า มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับอากงอ่ะซึ่งคุณวารุณีเนี่ยเป็นคนรุ่นหลังเนาะเราก็เห็นในสิ่งที่มันได้รับความไม่เป็นธรรมซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างอากงกับทักษิณแล้วก็ตัวเธออะไรแบบนี้เขาก็เลยมองว่าเออถ้าอย่างนั้นก็ยอมแลกก็คือถ้าจะมองว่ามันก็เหมือนกับคนที่มีอุดมการณ์นะเนาะอย่างอย่างคุณลุงนวมทองหรืออะไรแบบนี้เออมันก็หดหู่นะพูดจริงๆแล้วก็ อ่าอย่างที่บอกนะคะว่า การยื่นในการขอปล่อยตัวนะคะทนายความก็บอกว่าปัจจุบันนี้อยู่ในระหว่างการรอฟังคำสั่งขอปล่อยตัวต่อศาลอุทธรณ์ในครั้งห้า นะซึ่งครั้งล่าครั้งล่าสุดที่ยื่นไปก็คือยี่สิบเก้าสิงหา โดยขอให้ศาลนั้นแต่งตั้งบิดานะคะเป็นผู้กำกับในการดูแล นะคะนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดละของคุณ วารุณีนะคะนี่ก็นำมาฝากให้ทุกคนได้รับทราบเนาะ